ดูขึ้นหัวใจแล้วดิดูนี่ น่ารักมากเลยจะร้องไห้ น่ารักจังเลยอ่ะ กระมูตะมีมากๆเลยอ่ะคือแบบ มันมีแบบอีกหนึ่งหัวใจอยู่ตรงแบบอยู่ในท้องเราอะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เกินคำบรรยาย เนาะก็ เดี๋ยว
One, two, three, funky.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขวัญนะคะ วันนี้เป็น vlog ที่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเรากำลังจะไปหาหมอกันนะคะหมอดูเหรอ
หมอฝากครรภ์
<laughs> เขินจังเลยอะมาถึงแบบมาถึงเขาเรียกว่าอะไรมาถึง ตอนมาถึงมาถึงช่วงเวลาของการที่จะแบบว่า ไปฝากครรภ์แล้วอะเออเวลามันผ่านไปไวเนาะก็คือ เอ่อเมื่อช่วงปีที่แล้วเรายังทำเป็นซีรีส์งานแต่งงานอยู่เลยปีนี้ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่เป็นแบบซีรีส์แม่และเด็กแล้วเรียบร้อยนะคะก็วันนี้ขวัญจะไปหาคุณหมอ ที่นวบุตรนะคะซึ่งเป็นคลินิกในการฝากครรภ์คือเอาจริงๆตอนแรกอะเนาะพอพอเราเป็นพอเราตรวจขึ้นสองขีดเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราคิดก็คือโอเคต้องไปโรงพยาบาลไปฝากครรภ์ใช่ไหมแต่ ขวัญน่ะก็ไปทำการหาข้อมูลนะคะแล้วก็คุยกับ พี่สาวบิ๊กซึ่งพี่สาวบิ๊กเองเนี่ยเขาก็ท้องมาตอนนี้ก็ท้องอยู่ท้องที่สองแล้วแล้วก็เขาก็มีคุณหมอที่ฝากประจำอยู่แล้วนะคะแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าเออเดี๋ยวให้ไปฝากที่นวบุตรนะอะไรอย่างนี้พี่เขาเลยแนะนำว่าเออนั้นไปนวบุตรพร้อมกันเลยแล้วเดี๋ยวเวลาคลอดอ่ะค่อยไปคลอดที่โรงพยาบาลที่หมอที่นวบุตรอ่ะ ที่เราฝากอะนะเขาทำงานอยู่เพราะว่าต้องบอกว่าคลินิกนวบุตรนะเป็นคลินิกทางเออเหมือนกับว่าที่รวบรวมเกี่ยวกับการแบบศูนย์ผู้มีบุตรยากหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็จะมีแพทย์ที่แบบเก่งๆอยู่หลากหลายพยาบาลเอ้ยหลากหลายโรงพยาบาลมารวมกันอยู่ที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณหมอที่ขวัญนัดไว้เนี่ยก็จะเป็นคุณหมอเดียวกับพี่สาวของบิ๊กเนี่ยแหละก็คือคุณหมอบุญชัยนะคะซึ่งหมอบุญชัยเองเนี่ยก็เป็นหมอที่ลองไป search Google ดูก็คือทุกคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตาเพราะว่าขวัญได้แบบคุยกับแม่ๆหลายคนที่แบบใน IG อะเนาะพอขวัญแบบท้องปุ๊บขวัญก็แบบเออมีการแบบบอกเล่าบอกกล่าวไปอย่างเงี้ยหลายคนก็คือฝากกับคุณหมอบุญชัยเนาะแล้วก็ไปคลอดตามโรงพยาบาลต่างๆที่คุณหมออะทำงานอยู่นะคะหรือคุณหมอทำคลอดอยู่เนาะแต่ส่วนเรื่องโรงพยาบาลทำคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้ในอนาคตนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยก็เรียกอะไรต้องดูก่อนว่าเอ้ยเราจะคลอดที่ไหนดีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของคอร์สต่างๆนะคะแต่ว่าหนึ่งสิ่งเลยเนี่ยก็คือเราจะฝากท้องที่คลินิกเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะที่นวบุตรเนี่ยจะมีสองสาขาก็คือจะมีที่สยามกับที่คิวเฮาส์แต่เราเนี่ยจะไปที่คิวเฮาส์เนาะเพราะว่าคุณหมอบุญชัยเนี่ยเขาประจำอยู่ที่นั่นเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันไม่รู้เลยไม่เคยไปไม่เคยเป็นไม่เคยรู้อะไรเลยนะคะแต่วันนี้ขวัญว่าขวัญก็แบบเออแต่งตัวสวยในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็พยายามแบบเออไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
พยายามแบบว่าคือก่อนหน้านี้มันจะมีอาการเวียนหัวตอนเย็นๆเป็นตลอดเลยทุกคนค่ะแต่ว่าเราก็ฮึบตัวเองขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตาเพราะเราอยากเป็นคนท้องที่แบบสวยในทุกๆวันอ่ะเออจะสวยให้ได้สวยให้ถึงที่สุดอ่ะเออก็เลยเนาะประมาณนี้แต่มีคนเห่อะกว่าเราค่ะทุกคนค่ะดูมีคนแต่งตัวแบบเซ็ตผมยังหล่อเลย ดูใส่เกะผอมลงเลยนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแบบเห่อะกว่าใครนะคะก็เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีนึงที่ที่นวบุตรละกันแต่ไม่รู้ว่าเขาสามารถถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ถ้าถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวขวัญกลับมาเล่าให้ฟังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะก็มีภาพบรรยากาศให้ดูแบบเบาๆเนาะอย่างที่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูไปคือ ก็หากับคุณหมอบุญชัยนะคะซึ่งเป็นการตรวจครั้งแรกที่ตื่นเต้นอะคือมันไม่เคยทุกคนเคยไปตรวจแต่ภายในที่เอาเอาไม้แหย่เข้าไป <laughs> เอาเอาเอาเครื่องมือใส่เข้าไปแล้วก็แบบดูซ้ายดูขวาดูไข่อย่างเงี้ยอันนั้นคือเขาจะเข้าด้านล่างใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเขาไม่ได้เข้าด้านล่างค่ะเขาจะใส่เจลเนาะแล้วก็ใช้เครื่อง บนท้องของเราอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็เจอตัวน้องแล้วเรียบร้อยนะคะน้องอยู่ในถุงเห็นไหม แต่ตัวน้องจิ๋วมากๆเพราะว่าตอนนี้น้องประมาณหกวีคนะคะน้องก็จะตัวจิ๋วมากๆประมาณหัวไม้ขีดไฟอ่ะ
แต่ขออนุญาตคุณหมอถ่ายแล้วนะรอบหน้าน่าจะได้ถ่ายในห้อง
ใช่แต่ก็แบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อไม่ให้แบบเป็นการรบกวนการทำงานของคุณหมอด้วยเนาะคือตัวน้องอ่ะ จะค่อยๆขยายขึ้นแหละตามกาลเวลาซึ่งตอนนี้คุณหมอก็บอกว่าในช่วงเวลาเนี้ยการกินหรืออะไรก็ยังปกติได้อยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าอู้ฉันท้องฉันก็จะกินอะไรก็ได้กิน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 ไปเพราะว่าลูกเราอะตัวแค่นี้ ตัวถ้าแบบติดนึงเขายังไม่ได้แบบ เขายังไม่ได้อยากกินอะ
น้ำหนักขึ้นมาโลนึงน่าจะเป็นที่ตัวเอง
เออคือตอนนี้น้ำหนักขวัญนะขึ้นมาโลนึงแต่ว่าคือขวัญน่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นจากการที่ขวัญเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเราเราเลือกกินมาตลอดเนี่ยแล้วพอฮอร์โมนมันสวิงอาการเหมือนคนเป็นจะเป็นประจำเดือนอ่ะมันจะอยากกินมันจะอะไรอย่างเงี้ยคือมันฮอร์โมนตัวนี้มันจะเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้ขวัญรู้สึกว่าอยากกินมากขึ้นเพราะตอนนี้ต้องกินข้าวแบบเยอะขึ้นประมาณนั้นนะคะด้วยความที่แบบเราไม่เคยอะเนาะเออก็ แล้วก็ตอนนี้เสียงหัวใจน้องนะคะเต้นแล้วคือแบบ คืออาจจะไม่ได้ดังแบบเท่าแบบตุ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 บเหมือนแบบคนอื่นที่เขาแบบไปซาวกันในครั้งแรกๆขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ของขวัญเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าน้องคือตัวเล็กมากการที่น้องอ่ะ
เมื่อกี้ก็ดังอยู่นะ
ใช่คือการที่หัวใจน้องอ่ะเต้นเกินเกณฑ์อ่ะที่กำหนดไว้ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์อ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบดีแล้วนะคะนี่ดูขึ้นหัวใจน้องดิดูนี่ น่ารักมากเลยจะร้องไห้ น่ารักจังเลยอ่ะกระมูตะมีมากๆเลยอ่ะคือแบบ มันมีแบบอีกหนึ่งหัวใจอยู่ตรงแบบอยู่ในท้องเราอะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เกินคำบรรยาย เนาะก็ เดี๋ยวคุณหมอนัดอีกทีก็คือหนึ่งเดือนห้านะคะ ก็คือช่วงแบบ เดือนห้าเลย ซึ่งก็น่าจะคำนวณแล้วประมาณเกือบสามเดือนเนาะตอนนั้นก็น่าจะแบบ เป็นตัวเป็นตนแบบโอ้ยตกใจแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวแบบไปคอยดูกันอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของการมาหาคุณหมอนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวขวัญค่อยรวม แล้วก็สรุปให้ดูอีกทีนึงว่าการฝากครรภ์หนึ่งครั้งเนี่ยการจะมีลูกหนึ่งคนเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใน อี พี ไตรมาสที่สามหรืออะไรต่อๆไปเพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็เป็นคลิปแรกของการไปฝากครรภ์นะคะ คุณแม่คนไหนนะคะที่กำลังสงสัยหรือมีอาการหรืออะไรยังไงอยู่ก็สามารถดูคลิปเก่าๆของขวัญได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนเลยที่ อยากที่จะมีน้องอยู่แล้วก็พยายามอยู่นะคะขวัญเชื่อได้ว่าวันหนึ่งถ้าเวลามันสมควรหรือโชคชะตาเรามันได้ต่อกันแล้วเนี่ยน้องมาแน่นอนนะคะสู้ๆค่ะมา